สวัสดีครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาร.1ได้โปรดให้บูรณะใหม่ทั้งหมด พระอุโบสถสร้างตามแบบแผนสถาปัตยกรรมสมัยร.1มีช่อฟ้าใบระกา ปิดทองประดับกระจกสี และหน้าบันเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑ พระประธานปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย มีชื่อว่าพระศาสดา มีเรื่องเล่าว่าช่างที่หล่อพระศาสดาน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่หล่อพระศรีศากยมุนีให้วัดสุทัศน์ จิตรกรรมฝาผนัง เป็นการประชันฝีมือสองสุดยอดบรมครูด้านจิตรกรรมในสมัยร.3ครูทองยูผู้เขียนเนมิราชชาดก ประชันกับครูคงแปะผู้เขียนมโหสถชาดกทำให้ได้จิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามและอลังการ วิธีการเดินทางเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT ลงที่สถานีบางขุนนนท์อยู่ซอยจรัญสนิทวงศ์32 เดินเท้าต่อ 5 นาทีก็จะเจอวัดสุวรรณาราม ถ้ามีโอกาสก็มาทำบุญไหว้พระขอพรกันได้นะครับ